สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการยึดตึงท่อช่วยหายใจ หรือการ strap endotracheal tube เนื้อหาจะประกอบไปด้วยวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอน เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการ strap tube Barrier Device หรือ DuoDERM Rope Fix for Endotracheal Tube Rogen Bow Fixomull Tape Multiple Dry Surgical Tape Neo Tape การเตรียมอุปกรณ์และตัดพลาสเตอร์สำหรับ strap tube ตัด DuoDERM สำหรับติดแก้มทั้งสองข้าง ตัดเชือกสำหรับผูกยึดท่อช่วยหายใจ ตัดพลาสเตอร์เหนียวสำหรับพันรอบท่อช่วยหายใจ บริเวณริมฝีปากบนและล่าง และสำหรับยึด Rogen Bow พลาสเตอร์เหนียวสำหรับพันรอบท่อช่วยหายใจ บริเวณริมฝีปากบนและล่าง และสำหรับยึด Rogen Bow ตัดพลาสเตอร์ Fixomull สำหรับทับเชือกและทับพลาสเตอร์เหนียวเพื่อกันน้ำลาย พันพลาสเตอร์เหนียวเข้ากับขา Rogen Bow ทั้งสองข้าง ขั้นตอนการ strap tube ขั้นที่หนึ่ง ติด Barrier Device บริเวณแก้มทั้งสองข้าง เพื่อป้องกันผิวหนังถูกกดทับจากอุปกรณ์การแพทย์ ขั้นที่สอง ตรวจสอบตำแหน่ง tube บริเวณมุมปากให้ถูกต้อง แล้วผูกเชือกทับตำแหน่งความลึกที่กำหนดไว้ และติดเทปชิ้นที่หกทับปลายเชือกทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน ขั้นที่สาม ติดเทปชิ้นที่หนึ่ง โดยให้มุมของเทปชิดมุมปาก ข้างที่มีทิวมากที่สุด โดยปลายด้านยาวอยู่เหนือริมฝีปากบน และปลายด้านสั้นพันรอบทิว ดังภาพ ขั้นที่สี่ ติดเทปชิ้นที่สอง เช่นเดียวกับขั้นที่สาม โดยปลายด้านยาวอยู่ใต้ริมฝีปากล่าง และปลายด้านสั้นพันรอบทิว ดังภาพ ขั้นที่ห้า ติดเทปชิ้นที่ห้า ทับเทปบริเวณเหนือริมฝีปากบน และล่างอีกครั้ง เพื่อเพิ่มความแน่นหนา ป้องกันเทปหลุดล่อน ขั้นที่หก ติดโลแกนโบดังภาพ โดยให้ทิวอยู่ด้านบน และใช้เทปชิ้นที่สามพันยึดทิวกับโลแกนโบเข้าด้วยกัน เพื่อป้องกันทิวเลื่อนหลุด ผู้ป่วยเด็กที่เข้ารับการรักษาในหอผู้ป่วยวิกฤตเด็กส่วนใหญ่ ต้องได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจ ซึ่งพบว่าอุบัติการณ์การเกิดท่อช่วยหายใจเลื่อนหลุดเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสองหก ครั้งต่อ หนึ่งร้อย วัน ในการใส่ท่อช่วยหายใจ ส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตราย ได้แก่ ภาวะหยุดหายใจ ภาวะหัวใจหยุดเต้น และนำไปสู่การเสียชีวิตได้ การยึดตรึงท่อช่วยหายใจ หรือการ strap endotracheal tube เป็นกิจกรรมพยาบาลที่สำคัญ มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการถอดท่อช่วยหายใจโดยไม่ได้วางแผน และป้องกันการเกิดแผลกดทับจากวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ หวังว่าภายหลังการเรียนรู้ในวันนี้จะช่วยลดอุบัติการณ์การเกิดท่อช่วยหายใจเลื่อนหลุด และลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้นะคะ ขอบคุณค่ะ